เธอกำลังจะเข้าสู่วันวิวาห์แต่กลับถูกทรยศในวินาทีสุดท้าย และทำไมเธอถึงตัดสินใจแต่งงานกับ CEO ที่ตาบอด เรื่องราวเบื้องหลังความรักครั้งนี้จะทำให้คุณต้องทึ่งและน้ำตาซึม อย่าพลาดที่จะติดตามเพราะความจริงที่ซ่อนอยู่จะเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณเคยคิด ก่อนวันวิวาห์ของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง แต่ในค่ำคืนนั้นทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้าย แสงไฟในห้องแต่งตัวสลัวลงจนแทบมองไม่เห็นรายละเอียด เสียงหัวใจของเธอกลบเสียงเพลงที่เปิดอยู่เบาๆ มือเย็นเฉียบจับขอบโต๊ะไม้ที่สั่นไหวตามแรงสั่นของร่างกาย กลิ่นน้ำหอมของเจ้าบ่าวลอยมาแตะจมูก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความอบอุ่น ประตูถูกเปิดออกอย่างแรงดวงตาของเธอเบิกกว้าง เห็นร่างชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องในมือมีซองจดหมายปริศนา ใบหน้าของเขาไม่แสดงความรู้สึกใดๆ เสียงหัวใจหยุดเต้นเมื่อเธออ่านข้อความที่อยู่ในซอง คำว่า ทรยศ กรีดลึกลงในใจเหมือนมีมีดแทง ความจริงที่ถูกปกปิดมานานเปิดเผยในเวลานี้ เธอรู้ว่าเจ้าบ่าวที่เธอรักไม่ใช่คนที่เธอคิด ในวันที่ควรเป็นวันแห่งความสุขกลับกลายเป็นวันที่โลกของเธอพังทลาย เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาใครบางคนที่สำคัญที่สุด เสียงปลายสายที่เธอได้ยินทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเผชิญคนเดียว เสียงนั้นหนักแน่น ชายตาบอดCEO ผู้ที่เธอเลือกไว้ตั้งแต่แรกเสียงเขาอบอุ่นและมั่นคง เขาไม่เห็นแต่สัมผัสทุกความรู้สึกของเธอได้ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นด้วยความเข้าใจและความจริงใจ ในขณะที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยการทรยศและความผิดหวัง เธอพบแสงสว่างในความมืดมิดของชีวิต ตัดสินใจที่จะเดินหน้าไปพร้อมกับเขา ในวันที่แสนเจ็บปวดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เรื่องราวของเจ้าหญิงที่ไม่ได้มาจากนิยาย แต่เกิดขึ้นจริงในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และความรักที่แท้จริงเหนือกว่าความลวงใดๆ เสียงฝนเริ่มโปรยปรายเบาๆผ่านหน้าต่างกระจกใส หยดน้ำไหลตามแนวขอบหน้าต่างเหมือนน้ำตาที่เธอไม่กล้าปล่อยออกมา ห้องนั้นเงียบจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังขึ้นเรื่อยๆ ความคิดของเธอวงเวียนอยู่กับคำว่า ทรยศ มันเหมือนมีเงาดำมาปกคลุมความหวังทั้งหมด เธอค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ใบหน้าเรียบเฉยแต่ในใจแตกสลาย สายตาของเธอมองออกไปนอกหน้าต่างแม้จะมองไม่เห็นชัดเจน แต่ภาพของอนาคตที่เคยวาดไว้เริ่มเลือนราง เสียงโทรศัพท์อีกครั้งดังขึ้นเขายังคงอยู่ข้างเธอ ไม่ต้องกลัว เสียงนั้นอบอุ่นราวกับปลอบโยนหัวใจที่บอบช้ำ เธอหันมามองเขานั่งอยู่ตรงหน้าถึงจะตาบอดแต่แววตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง มือของเขาแตะลงบนมือเธออย่างอ่อนโยน สัมผัสนั้นเหมือนพลังมหาศาลที่ปลุกความหวังในตัวเธอให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่เห็นสิ่งที่คนอื่นมองแต่เขาเห็นเธอในแบบที่เธอเป็นจริงๆ ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดนี้กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เธอเริ่มรับรู้ว่าความรักแท้ไม่จำเป็นต้องมองเห็นด้วยตาเสมอไป แต่ต้องรู้สึกได้ด้วยหัวใจและความจริงใจ ในใจลึกๆของเธอเริ่มเกิดความกล้าหาญที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้จะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนและความลับที่เคยซ่อนเร้น เธอตัดสินใจจะเดินหน้าไปกับเขา เลือกที่จะเชื่อใจและให้โอกาสตัวเองได้รักใหม่อีกครั้ง แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยคำพูดและเสียงซุบซิบนินทา แต่เธอรู้ดีว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใครจะพูดถึง แต่คือสิ่งที่เธอรู้สึกในใจลึกๆเท่านั้น คืนวันนั้นหิมะเริ่มตกอย่างช้าๆปกคลุมทั่วบริเวณรอบๆ เหมือนโลกได้ห่มผ้าขาวสะอาดช่วยปกป้องหัวใจที่เปราะบางของเธอ ในที่สุดเธอก็ได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งแม้จะเลือนรางแต่มั่นคง เธอยืนขึ้นเต็มความสูงหันหลังให้กับความเจ็บปวด และก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับคนที่เธอเลือก CEO ตาบอดที่กลายเป็นเจ้าชายในนิทานชีวิตของเธอ เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นด้วยความท้าทายแต่จบลงด้วยความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าหญิงที่ต้องรอเจ้าชาย แต่เจ้าชายคนนี้เลือกที่จะมองเห็นหัวใจของเจ้าหญิงอย่างแท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ บทที่เต็มไปด้วยความหวังความกล้าหาญและความรักที่ไม่มีวันจางหาย เธอเดินออกจากห้องนั้นด้วยก้าวที่มั่นคงกว่าเดิม แม้ในใจจะยังมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ลึกๆ แต่เธอรู้ว่าต้องปล่อยวางอดีตเพื่อเปิดรับอนาคตที่สดใสกว่า เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องไปตามทางเดินยาว เงาสีเข้มของเสื้อผ้าและแสงไฟสลัวทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฉากในภาพยนตร์ดราม่า ลมหายใจเธอเริ่มนิ่งขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆจากด้านหลัง คุณพร้อมหรือยัง เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เจ้าบ่าวตาบอดยื่นมือมาให้ มือเธอสั่นนิดๆก่อนจะค่อยๆเอื้อมจับมือเขา สัมผัสที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ พร้อมแล้ว เธอตอบเสียงสั่น ทั้งสองเดินไปด้วยกันอย่างไม่รีบร้อน แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นที่ลึกซึ้ง ทางเดินสู่ห้องพิธีถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวและแสงเทียนอ่อนๆ กลิ่นหอมละมุนลอยฟุ้งไปทั่วทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและเงียบสงบ เสียงเพลงคลาสสิกดังขึ้นเบาๆ เป็นจังหวะประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเธอ เมื่อประตูเปิดออกเสียงลมหายใจของแขกในงานทำให้เธอรู้สึกได้ถึงความสำคัญของช่วงเวลานี้ เธอเดินช้าๆสู่คนที่รออยู่ตรงปลายทาง ภาพของเขาเหมือนเป็นแสงสว่างในความมืด แม้สายตาจะไม่เห็นแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาอบอุ่นจนเธอแทบละลาย เมื่อถึงหน้าเขาเธอปล่อยมือจากคนข้างๆมาจับมือเจ้าบ่าวของเธอ สัมผัสนั้นหนักแน่นและมั่นคงกว่าที่เคย เสียงพิธีกรประกาศคำสาบานดังขึ้นในห้อง คำพูดที่เปี่ยมด้วยความจริงใจและสัญญาที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เธอฟังคำสาบานอย่างตั้งใจหัวใจดังก้องไปทั่วร่าง น้ำตาไหลลงบนแก้มทั้งๆที่ยังพยายามยิ้ม เขาพูดว่าเขาจะรักเธอแม้จะไม่เห็นโลกเหมือนคนอื่น แต่เขาจะมองเห็นหัวใจเธอเสมอ และเธอก็สัญญาจะเป็นแสงนำทางให้เขาในทุกก้าวเดิน ในค่ำคืนนี้ทุกอย่างเหมือนจะหยุดหมุน มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นไปในจังหวะเดียวกัน หลังจากพิธีจบลงแขกทุกคนลุกขึ้นปรบมือเสียงดังสนั่น เธอรู้สึกเหมือนบินได้ลอยอยู่เหนือความจริง ชีวิตที่เคยมีแต่ความสับสนกลับกลายเป็นบทใหม่ที่สดใสและชัดเจน เธอกับเขาเดินออกจากห้องจัดงานไปยังสวนกว้างข้างนอก แสงดาวส่องประกายเหนือศีรษะและลมเย็นพัดผ่านอย่างอ่อนโยน เจ้าบ่าวยื่นมือมาจับมือเธอแน่นขึ้น เสียงหัวใจเธอดังชัดเจนกว่าเสียงลมหายใจ ในคืนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยความเจ็บปวด แต่กลับกลายเป็นการเริ่มต้นของนิทานเจ้าหญิงที่แท้จริง เธอรู้แล้วว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมองเห็น แต่ขึ้นอยู่กับการเข้าใจและเชื่อมั่นในหัวใจของกันและกัน และในคืนนี้เธอคือเจ้าหญิงที่ไม่ต้องการแค่เจ้าชาย แต่ต้องการผู้ที่มองเห็นความงามที่แท้จริงในตัวเธอเสมอมา คืนลมหนาวพัดผ่านใบไม้เบาๆเสียงกรอบแกรบของพื้นหินใต้เท้าทำให้บรรยากาศเงียบสงัดมากขึ้น เธอกับเขาเดินเคียงข้างกันอย่างเงียบๆไม่มีคำพูดใดที่จำเป็นต้องกล่าวออกมา ความเงียบนี้กลับเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งและความอบอุ่นที่สัมผัสได้ แสงจันทร์สาดส่องลงมาช่วยเติมเต็มความโรแมนติกให้กับค่ำคืนนี้ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่ใช่เพียงแค่จากมือที่จับอยู่เท่านั้นแต่เป็นจากหัวใจที่เข้าใจกัน เสียงฝีเท้าของพวกเขาผสานไปกับเสียงนกร้องไก่ในระยะไกล ความรู้สึกทั้งดีใจผสมกับความหวาดกลัวที่ยังหลงเหลืออยู่ทำให้เธอขอบตาเริ่มร้อนขึ้น แต่คราวนี้น้ำตาไม่ใช่เพียงน้ำตาแห่งความเสียใจอีกต่อไป มันคือหยาดน้ำตาแห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เขาหยุดเดินแล้วดึงเธอเข้ามากอดอย่างเบามือ สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกได้ถึงความมั่นคงที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน เสียงลมหายใจของเขาคลอเคลียกับข้างหูเธอ เขาพูดเสียงแผ่วเบาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ คำพูดง่ายๆแต่ทรงพลังทำให้หัวใจเธอพองโตและอุ่นขึ้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มอ่อนโยน แม้สายตาเขาจะไม่สามารถเห็นแต่เธอรู้ว่าเขามองมาที่เธออย่างจริงใจ บรรยากาศรอบๆดูเหมือนจะหยุดหมุนชั่วขณะหนึ่ง เวลาเหมือนหยุดนิ่งในความสุขและความหวังนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งทำลายความเงียบไปชั่วคราว เธอหยิบขึ้นมาอย่างลังเลก่อนจะเห็นชื่อคนที่ไม่คาดคิด เป็นชื่อของคนที่เคยทำลายความฝันและความเชื่อใจของเธอ เธอถอนหายใจลึกๆไม่ตอบรับสาย วางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะในสวนอย่างระมัดระวัง เธอรู้ว่าอดีตจะยังตามหลอกหลอนอยู่เสมอ แต่ในวันนี้เธอเลือกที่จะไม่ปล่อยให้อดีตนั้นมากำหนดชีวิตของเธออีกต่อไป เขาจับมือเธออีกครั้งและพาเดินต่อไป ใต้แสงดาวที่สว่างไสวความมืดมิดถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งความหวัง ทุกก้าวที่เดินไปด้วยกันคือการสร้างเรื่องราวใหม่ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและการให้อภัย เธอรู้ว่าชีวิตจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป แต่เมื่อมีคนที่พร้อมเดินเคียงข้างเธอทุกอุปสรรคก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ในค่ำคืนนี้เจ้าหญิงและเจ้าชายคนพิเศษได้เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตด้วยกัน ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและความรักที่ไม่เคยจางหายไปไหน เสียงลมพัดผ่านเผยให้เห็นว่าแม้ในความมืดมิดที่สุดก็ยังมีแสงสว่างรอคอยอยู่เสมอ และนี่คือการเดินทางที่เธอพร้อมจะก้าวไปด้วยความกล้าหาญและมั่นใจ ในวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้อง เธอตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สึกเหมือนฝันอีกต่อไป ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยแทรกซึมเข้ามาในใจตั้งแต่ตื่นนอน เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วจากนอกหน้าต่างเสียงธรรมชาติที่เธอไม่ได้ยินมานาน เธอลุกขึ้นยืนเดินไปยังระเบียงห้องมองเห็นสวนดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ด้วยกัน สีสันสดใสของดอกไม้ช่วยเติมเต็มความสุขเล็กๆในใจเธอ ความรู้สึกว่าโลกนี้ยังคงเต็มไปด้วยความงดงามเริ่มกลับมาอีกครั้ง จู่ๆโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น คราวนี้ไม่มีชื่อใครที่เธอไม่อยากรับสาย แต่เป็นชื่อที่ทำให้ใจเธอพองโต เสียงเขาปรากฏขึ้นพร้อมความอบอุ่นและความมั่นใจ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยกัน เขาพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก เธอยิ้มและตอบกลับด้วยเสียงที่แน่นอน ใช่เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร วันนั้นพวกเขาวางแผนที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการสร้างบ้านเล็กๆแสนอบอุ่น บ้านที่ไม่ต้องใหญ่โตแต่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก เธอรู้ว่าชีวิตไม่ง่ายแต่เมื่อมีเขาอยู่เคียงข้างทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ เวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง เธอได้เรียนรู้ที่จะเชื่อใจและเปิดใจ ส่วนเขาก็สอนให้เธอรู้จักความเข้มแข็งในทุกสถานการณ์ พวกเขาผ่านเรื่องราวมากมายทั้งความสุขและความเศร้า แต่ทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อแท้เขาจะเป็นคนที่ยื่นมือเข้ามา จับมือเธอไว้แน่นไม่ปล่อยให้เธอล้มลง ในวันที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์และคำพูดแย่ๆ เธอกับเขากลับพบความสุขที่แท้จริงในความเรียบง่ายของกันและกัน ทุกๆคืนเมื่อแสงดาวส่องกระทบใบหน้า เธอจะนึกถึงวันที่ทุกอย่างเริ่มต้น วันที่ความเจ็บปวดกลายเป็นบทเรียนและความรักแท้เริ่มขึ้น เธอคือเจ้าหญิงที่ไม่เคยต้องการแค่เจ้าชายที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการคนที่พร้อมจะเดินเคียงข้างแม้ในวันที่มืดมนที่สุด และเขาคือเจ้าชายที่เลือกที่จะรักเธอในแบบที่เธอเป็น พร้อมทั้งก้าวผ่านทุกอุปสรรคด้วยกัน เรื่องราวของพวกเขาไม่ได้จบลงเพียงแค่วันวิวาห์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันที่แท้จริง ในโลกนี้บางครั้งความรักที่แท้จริงไม่ได้มองด้วยตา แต่สัมผัสด้วยหัวใจและเชื่อมโยงด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เจ้าหญิงและเจ้าชายของเรื่องนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้ในวันที่มืดมนที่สุดก็ยังมีแสงแห่งความรักที่ไม่เคยดับสูญ เวลาผ่านไปฤดูต่างๆหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ความรักของเธอกับเขายังคงเติบโตแข็งแรงเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกลงในใจ เธอได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบของชีวิต แต่ขึ้นอยู่กับการยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่มีอยู่ แม้บางครั้งจะมีความไม่แน่นอนเข้ามาทดสอบ แต่เสียงหัวใจของพวกเขายังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน คืนหนึ่งในขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าในสวนหลังบ้าน สายลมพัดเอื่อยๆและกลิ่นหอมของดอกไม้รอบตัวทำให้เธอรู้สึกสงบ เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึกๆและรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ส่งผ่านจากมือที่จับเธออยู่ เขายื่นมือมาสัมผัสแก้มเธออย่างแผ่วเบา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใดมาอธิบาย เธอเปิดตาขึ้นและสบตากับเขาแม้สายตาจะมืดมนแต่ความรู้สึกนั้นชัดเจนเกินกว่าที่ตาใดจะเห็น เราเดินมาถึงตรงนี้ด้วยกันนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเขากล่าวด้วยเสียงนุ่มนวล น้ำเสียงนั้นเหมือนเป็นคำสัญญาที่ไม่อาจแตกสลาย เธอยิ้มและกอดเขาแน่น รู้สึกได้ว่าทุกความทรมานที่ผ่านมาทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น และทำให้ความรักนี้มีค่ามากกว่าที่เคยเป็น วันหนึ่งเมื่อพวกเขานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน เธอถามเขาว่าถ้าเธอไม่ตาบอดชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เขาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าชีวิตเราคงไม่พิเศษแบบนี้เพราะเราจะไม่เคยเรียนรู้ที่จะมองด้วยหัวใจ คำตอบนั้นทำให้เธอหัวเราะตามอย่างมีความสุข ความรักของพวกเขาไม่ได้เกิดจากสายตาที่มองเห็น แต่เกิดจากการที่ทั้งสองคนยอมเปิดใจและเข้าใจกันในทุกๆด้าน เรื่องราวของเจ้าหญิงกับCEO ตาบอดไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวความรักธรรมดา แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความรักแท้จริงไม่มีขอบเขต ไม่มีเงื่อนไขใดที่มากั้นขวางได้ และแม้โลกจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการทรยศ ก็ยังมีความรักที่แข็งแกร่งเพียงพอที่จะเยียวยาทุกแผลในใจ ในวันหนึ่งที่ฟ้าสว่างสดใสพวกเขาหยิบมือกันแน่นกว่าเดิม พร้อมจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันในทุกเส้นทางที่ยังไม่รู้จัก เพราะสำหรับพวกเขาแล้วความรักไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหมายและคุณค่า และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาจะไม่ปล่อยมือกันอีกเลย ปีแล้วปีเล่าผ่านไปชีวิตของเธอกับเขายังคงดำเนินไปอย่างเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมด้วยความหมาย ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเธอจะได้ยินเสียงหัวใจเขาเต้นใกล้ๆแม้ว่าสายตาจะไม่อาจเห็น แต่เธอสัมผัสได้ถึงความรักที่ไม่เคยจางหาย ในทุกๆวันพวกเขาแบ่งปันความสุขความทุกข์และความฝันไปด้วยกัน บางครั้งโลกก็ยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่พวกเขาไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นมากล้ำกลายหัวใจของตัวเอง เธอเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งขึ้นและเขาก็สอนให้เธอรู้จักความอดทนและการให้อภัย ค่ำคืนหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้าน เธอถามเขาว่าถ้าเธอไม่ตาบอดเราจะมีวันนี้ไหม เขายิ้มบางๆก่อนตอบว่าถ้าฉันมองเห็นคงไม่มีวันที่ฉันจะรู้จักความรักที่แท้จริงแบบนี้ คำตอบนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีความหมายมากกว่าที่คิด พวกเขายังได้สร้างครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น เสียงหัวเราะของเด็กๆเติมเต็มบ้านหลังเล็กให้กลายเป็นบ้านที่มีชีวิต แม้ในวันที่โลกข้างนอกดูจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ในบ้านหลังนี้ทุกคนมีความสุขและรักกันอย่างแท้จริง เธอเคยคิดว่าชีวิตจะต้องเจ็บปวดและผิดหวังเสมอไป แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าความรักและความเชื่อใจสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ บางครั้งความมืดมิดก็นำทางเราไปสู่แสงสว่างที่เราไม่เคยคาดคิด และในที่สุดเธอกลายเป็นเจ้าหญิงในนิทานที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอเอง แม้จะมีความทรยศความเจ็บปวดและความไม่แน่นอน แต่เธอก็เลือกที่จะเดินหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยความรัก ในทุกๆวันเธอขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เธอได้พบกับคนที่เห็นหัวใจของเธอจริงๆ และในทุกค่ำคืนแสงดาวก็ยังคงส่องประกายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง บอกเธอว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความรักแท้จะไม่จากไปไหน และเธอพร้อมจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเดินเคียงข้างเขาอย่างภาคภูมิใจและมั่นคง วันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงที่ลมพัดเย็นสดชื่น เธอกับเขาเดินเล่นในสวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสี เสียงกรอบแกรบของใบไม้ใต้เท้าทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ลมพัดพาเอากลิ่นหอมของดินและใบไม้ชื้นมาแตะจมูก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะเล่าเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาหยิบมือเธอขึ้นมาแนบกับอก แม้สายตาจะไม่เห็นแต่เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ส่งตรงมายังหัวใจ เธอหันไปสบตาเขาอย่างอ่อนโยน และในสายตาของเขาเธอเห็นความมั่นคงและความรักที่ลึกซึ้ง เราเคยผ่านความยากลำบากมากมายแต่ทุกอย่างทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เขาพูดด้วยเสียงนุ่มนวล และฉันรู้ว่าไม่มีอะไรจะทำลายสิ่งที่เรามีอยู่ได้ เธอตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองหยุดยืนตรงกลางสวนใบไม้ร่วงโรยรอบๆเหมือนภาพวาดที่มีชีวิต เสียงลมหายใจและเสียงหัวใจที่เต้นสอดประสานกันเป็นเพลงรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด เธอรู้สึกได้ถึงความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต ความรักที่เกิดจากความเข้าใจความเชื่อใจและการให้อภัย ในคืนหนึ่งที่เงียบสงบหลังจากวันหนักหน่วงของชีวิต เขานั่งอยู่ข้างๆเธอในห้องนั่งเล่นที่อบอุ่น แสงเทียนกระพริบเบาๆสร้างบรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติก เธอพิงไหล่เขาและเขากอดเธอไว้แน่น ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งฉันไป เธอกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันก็ขอบคุณที่เธอเลือกที่จะอยู่กับฉัน เขาตอบกลับด้วยความรัก ในช่วงเวลานั้นไม่มีคำพูดใดจำเป็น เพราะความรักที่ทั้งสองมีให้กันชัดเจนเกินกว่าจะอธิบายด้วยคำพูด เธอรู้แล้วว่าแม้โลกจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความไม่แน่นอน แต่ความรักที่แท้จริงสามารถชนะทุกอย่างได้เสมอ ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากวันที่เธอรู้สึกเหมือนถูกทรยศกลายเป็นวันที่เธอได้พบกับความรักแท้จริง ความรักที่ไม่ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่มองเห็นและเข้าใจกันจริงๆในท้ายที่สุดเธอคือเจ้าหญิงที่ได้พบกับเจ้าชายที่มองเห็นหัวใจเธอ และพร้อมจะเดินไปด้วยกันตลอดชีวิต ในทุกๆวันที่พวกเขาตื่นขึ้นมา เธอรู้ว่าตัวเองโชคดีที่สุดในโลกนี้ และนั่นคือเรื่องราวที่ไม่เคยจบลงเพราะความรักแท้ไม่มีวันสิ้นสุด ฤดูหนาวเริ่มเข้ามาเยือนอย่างช้าๆด้วยสายลมเย็นที่พัดผ่านกิ่งไม้เปลือยเปล่า แม้กลางคืนจะหนาวเหน็บแต่หัวใจของทั้งคู่กลับอบอุ่นยิ่งกว่าผ้าห่มผืนหนา ในวันหนึ่งที่หิมะโปรยปรายเบาๆเธอกับเขานั่งอยู่ข้างเตาผิงในบ้านหลังเล็ก แสงไฟสลัวๆทำให้ใบหน้าของทั้งสองดูนุ่มนวลและเปี่ยมด้วยความรัก เสียงเปลวไฟแตกพร่าและเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างช่วยเติมเต็มความเงียบที่แสนสุข เธอถูกรวมตัวไว้ในอ้อมกอดของเขารู้สึกได้ถึงแรงใจที่มอบให้โดยไม่มีวันลดน้อยลง ในมือของเขามีแหวนวงเล็กๆที่เขาเก็บไว้อย่างระมัดระวัง ฉันอยากให้เธอรู้ว่าแม้ตาของฉันจะมืดมิดแต่ใจฉันมองเห็นเธอชัดเจนที่สุดเขาพูดเสียงแผ่ว น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและความรักที่ไม่มีวันจาง เธอรับแหวนวงนั้นด้วยน้ำตาแห่งความสุข เพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่คือสัญลักษณ์ของความผูกพันที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เวลาผ่านไปเธอและเขาต่างเติบโตไปด้วยกันในทุกๆด้าน ทั้งความรักความเข้าใจและความอดทนที่ไม่สิ้นสุด พวกเขาเรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตคู่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไป แต่หมายถึงการที่สองหัวใจพร้อมจะก้าวผ่านความยากลำบากไปด้วยกัน วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้บานสะพรั่ง เธอพบว่าเขาได้เขียนจดหมายรักไว้ในสมุดบันทึกเล่มเก่า จดหมายที่เต็มไปด้วยคำพูดอบอุ่นและความทรงจำที่ไม่เคยลืม อ่านจดหมายทีละบรรทัดทำให้เธอยิ้มและน้ำตาคลอไปพร้อมกัน ความรักของพวกเขาเป็นเหมือนเรื่องราวที่ไม่มีวันสิ้นสุด เต็มไปด้วยบทเรียนและความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าใครจะคาดคิด แม้จะเริ่มต้นด้วยความเจ็บปวดและความไม่แน่นอน แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอกับเขาก็ได้สร้างโลกของตัวเองที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุข ในทุกๆเช้าที่แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้อง เธอรู้ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้สำคัญไปกว่าความรักที่แท้จริง และเธอก็พร้อมจะรักษามันไว้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเข้มแข็งที่สุด ความรักของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าในนิทาน แต่เป็นชีวิตจริงที่พิสูจน์ว่าความรักแท้ไม่มีขอบเขต ไม่มีความมืดใดที่จะมาปิดกั้นแสงสว่างของหัวใจที่รักกันอย่างแท้จริง และในที่สุดเธอก็กลายเป็นเจ้าหญิงที่ได้ครอบครองหัวใจของเจ้าชายที่มองเห็นเธอด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ปีเวลาผ่านไปอีกหลายสิบฤดูใต้ฟ้ากว้างและดาวพร่างพราวเธอกับเขายังคงเดินเคียงข้างกันอย่างมั่นคง ทุกครั้งที่เธอมองย้อนกลับไปยังเส้นทางที่เคยผ่านความเจ็บปวดและความทรยศที่เคยเกิดขึ้นกลับกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า เพราะมันทำให้เธอได้ค้นพบความรักแท้ที่ไม่ใช่เพียงความสวยงามภายนอกแต่เป็นความผูกพันของสองหัวใจที่เข้าใจและยอมรับกันอย่างแท้จริง ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัดใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างเจิดจ้าเธอและเขานั่งจับมือกัน ไม่ต้องใช้สายตาใดมองเพียงแค่สัมผัสนี้ก็เพียงพอที่จะบอกทุกอย่าง ว่าความรักของพวกเขาไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา และไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรพวกเขาจะเดินไปด้วยกันด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด เจ้าหญิงและเจ้าชายของเรื่องนี้จบลงที่นี่แต่เรื่องราวของความรักแท้จะยังคงดำเนินต่อไปในหัวใจของทุกคนที่เชื่อมั่นในความรักจริง เพราะในโลกนี้ความรักที่แท้จริงคือสิ่งมหัศจรรย์ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนให้กลายเป็นนิทานที่งดงามที่สุดเสมอไป